เย้
Baby Tree
ไปวิชี
รุ่นไหนเนี่ย มากระลองคิ้วบันนี่
รับดูได้ตัวไหนบ้าง
ได้มาดูกัน
ได้ได้ตัวนี้วินวินนะ
เป็นอยากได้ตัวไหน
วินอยากได้ตัวนี้
ตัวนั้นเอาเรามาดูกันนะคะว่าได้หรือเปล่า
ได้จะเปล่า
Are you ready?
โอเค
Yes. แกะกัน ไหนพร้อมไหม
ป๊อม
ว้าว
ว้าว
ว้า
ว้าว
ว
ดูเนี่ย
ว้าวเบาๆหน่อยค่ะ
ว้าวเย่เย่
นี่
ตอนนี้
นี่
ว้า
ว้า
ว
ว
ได้ของตุกเยอะแยะเลย
ใช่
เย้
เย้
ได้ตัวไหน
เอาน้องพี่เอาตัวไหน
พี่เอาตัวเยอะๆ
เอาหนึ่งตัวก่อน โอเค
ก็มาเป็นนักขายนะ
ฟิน กี่บาท
เก้าสิบเก้าค่ะ
เก้าสิบเก้าเหรอลูก ขอซื้อหนึ่งอันค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับสิ
ไอ้เก้าว่า
เอาแม่เปิดนะหนึ่งอันมาดูกัน
ไม่ ไม่ไม่
ขอดูขอดู ขอแกะหนึ่งอัน นี่ใส่กัน
ก็มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องแกะแบบนี้ลูก ไม่งั้นมันขายกล่องไม่ได้ เสียงเข้าไปเลยลูก
เสียงเข้าอะไรนะ เราได้อะไรนะ
โอเค มาดูกันโอ้
ว้าว
ย นี่ดูแล้ว ได้ตัวนี้
ว้าวว้าว
ว้าว
น้องเราจะเก็บดูไหม
ได้เลย
เย้
ไหน
ไหน อาบีบีเป็นไหนเนี่ย ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งโก้ ว้าว
ให้ให้กล้องดูด้วย ให้กล้องดูด้วย
ได้ตัวไหนนะ ว้าว
ได้ตากลิ้ง
ได้ตากิ้ง
ตากลิ้ง อ่ะ
ตากิ้ง
ให้กล้องดูหน่อย นี่นะคะ ของน้องฟิน
มีอีกไหมกล่องตุ่ม
น้องเก๋เลยนะ
แม่พี่เก็บได้ตัวตุ๊กตาตัวนี้
ตัวไหน ตัวนั้นเหรอ เอาแกะให้ อันแกะอีกอันหนึ่งมา มาดูซิได้หรือเปล่า
งั้นดูแล้วแบบไหนแม่
อ๋อ อันนั้นกล่อง
งั้นพี่อยากได้ติ๊กเกอร์ก่อน
ไม่ได้สติ๊กเกอร์แกะไม่ได้ค่ะ มาแม่แกะให้ เอากล่องไหนให้แกะให้แกะอีกกล่องเดียวเอากล่องไหน
เอาเอาเอาของนี้ค่ะ
กล่องนี้นะครับ
โอ้
ว้าวสีพิงค์
ว้าว สีพิงค์ ว้า
อุ้ยได้ตาน้ำด้วย
ว
นี่ดูเลย ว้าวเราได้ตาน้ำสีพิงค์
ว้าว นี
อันไหน
่
ตัวไหนอะ ตัวไหนอะสีพิงค์ ตัวนี้
ขวาบนหรือเปล่า
เราได้ตัวนี้
อุ้ยมีชุดด้วยน้องฟิน
ว้าวมีชุดด้วย ว้าว
ชี้อ้าว อ้าว
เอ้า
ทำไมไม่เหมือนในการ์ดเลยอ่ะ
อ้าว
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 เอ้า
ทำไมคนละตัวกับในการ์ดอ่ะ
ได้ด้วยเหรอ
เอ้าไม่ไม่ได้ตัวนี้เลย
อ้าว
อันนี้อันนี้การเหมือนกันไหม
เหมือน
อ้าว
อ้าวทำไมการ์ดกับตัวจริงคนละ คนละตัวกันนะคะ นี่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะคะการ์ดการ์ดได้นี้นะคะแต่ตัวจริงได้แบบนี้
โ
ไม่เหมือนกันนะ
แม่แกะแขะ
อื มเสียใจ
นะคะฟินน้องก็อยากได้ตัวนี้
ตัวไหนอะ
ตัวนี้
แกะอีกเหรอ มา
อันนี้โป
แกะเลย โอเคนะ
เอาแกไม่เลยนี่
โอเคนะ
อีกตัวนึงพอ
ชื่อพอ
ขาดค่ะ ขาดขาดแล้วค่ะ ขาดขาดแล้วน้องเบาๆทาดา
ว้าวเราได้ตัวนี้
ตัวสีอะไรครับให้กล้องดูเร็วสีอะไรครับ
สีเขียว
สีเขียว
ไหนขอดูการ์ดหน่อย
ขอดูการ์ดหน่อย
ลืม
ตาปกติเลยอ่ะ เขาอยากได้ตาสวย
มาแข่งกัน
ๆไปแกะให้ค่ะ
มา หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
ว้าว เอ้า
อืมเอาอันนี้ตรง
โอ
เอ้า
เค
พี่กามเลย
นี่สี อ่ะให้กล้องดูหน่อยให้กล้องดูอ่ะน้องเป็นยืนให้กล้องดูหน่อย โอเค
ไม่
ทำหูให้สวยๆที่ลูกทำหูให้สวยๆได้สวยแล้ว ที่เหลือจะเป็นตัวอะไรมาลุ้นกันนะ
ไปมุนกันนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย